เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมก็เลยบอกอีกว่า ถ้า test หนึ่งห้าเก้าสี่ แล้วไม่ผ่านเนี่ยจะทำให้ดูตลาดเนี่ยทำให้ตลาดเนี่ยดูพักแรงซื้อชั่วขณะ กับอีกจุดหนึ่งคือตลาดหลุด หนึ่งห้าแปดห้า แสดงว่าเป็นการ test กรอบล่างแล้วเลือกทางลง นะครับโชคดีที่เมื่อวานผมว่าดาวโจนส์เนี่ยมันก็ลดไม่เยอะมันก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ยดูมีมีความ positive ที่เยอะกว่าแรง negative มีความดีมากกว่าความร้ายอ่ะเออวันนี้ก็เลย dive กลับขึ้นไปได้นะครับแบบนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกับกลุ่มสินเชื่อเนี่ยจะถูกทิ้งตามลงมาลองสังเกตดูถ้าวันนี้เซ็ตบ้านเราหนึ่งหลุดหนึ่งห้าแปดห้า กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดลต้าจะ false break เอออาจจะปิดแบบ false break ก็คือปิดต่ำกว่าจุด open แต่ปรากฏถ้ารอบตลาดเนี่ยเวลาเราสังเกตเนี่ยถ้ารอบตลาดมันขึ้นด้วยตัวอะไรเนี่ย เราก็ใช้ตัวนั้นแหละเป็น indicator ได้เหมือนกัน เอออย่างรอบนี้ชัดๆเลยชัดๆเลยพี่เดลต้าตั้งแต่ประมาณสามร้อย หกสิบสี่จำได้เลยช่วงนั้นก่อนที่มันยังไม่ผ่านสามร้อยหกสิบสี่เนี่ยเป็นช่วงที่เดลต้ากำลังงัดงัดผ่าน เอ บี ซี อ่ะงัดผ่านเทรนจากสถานะสะสมงัดข้ามขึ้นไปเออหลังจากนั้นก็ยาวๆมาถึงห้าร้อยกว่านะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ที่ติดตามแล้วก็ใช้ scenario ตรงนี้เป็นเป็นตัว drive ในในพอร์ตของตัวเอง นะฮะจุด positive ต่อเนื่องเนี่ยคือตลาดเลือกยืนเหนือหนึ่งห้าเก้าสี่อ่ะซึ่งตอนเช้าก็ทำแล้วนะครับและ drive ไป test แถว หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะตลาดยังไม่ไปแตะเลขวงกลมเลยนะตอนนี้นะครับยังไม่ได้ไปแตะเลขวงกลม หนึ่งพันหกร้อย เลยซึ่งภาคบ่ายต้องดูอีกทีตอนนี้เจ้าเดลต้าเนี่ยมีจุดความเลวร้ายอยู่หนึ่งอย่างมีอยู่หนึ่งอย่างเองนะตอนนี้นะเดลต้าคือยังไม่สามารถทำ high ได้มากกว่าเมื่อวาน ลองสังเกตดูนะครับเห็นไหมเมื่อเช้าเมื่อเช้าอ่ะสมมตินี่คือจุด high นะ จุดปิด จุด high จุดปิด เห็นไหมต้นของนิ้วเนี่ยคือจุดปิดเมื่อวานคือจุด high เช้ามาเดลต้าเปิดกระโดดลง ปึ๊บลงไป สามารถ trailing เคลื่อนผ่านจุดปิดของเมื่อวานซึ่งที่มันทำไส้ไว้เคลื่อนที่มาอยู่แถวตรงนี้แล้ว แสดงว่าทฤษฎีเนี่ย high ต่ำลงเนี่ยณตอนนี้เดลต้ายังเกิดอยู่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าในภาคบ่ายเนี่ยต้องระวังนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยใครที่ทุนแถวตรงเนี้ย ก็ยังน่าจะ run ได้สบายอยู่เนี่ยใครที่ซื้อเบรกตั้งแต่ตรงเนี้ย ก็ยัง run ได้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของ การทำ new low เนี่ยยังไม่เกิดนะครับ เนี่ยผมก็จะมองว่าถ้าวันนี้ไม่ทำ high นะครับ เออมาสักที เนี่ยก็จะมองเป็นทำ cycle แบบนี้ ทำ high ต่ำลง และก็พรุ่งนี้ก็จะทำ high ต่ำลงก็กลายเป็นการพักและพักแล้วก็จะมายืนแถวแถวแถวเกือบห้าร้อยตรงเนี้ย รักษา low ทำ cycle แล้วก็เกิด A B C ตรงนี้แล้วก็งัดไปต่อถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่มี low นะเห็นไหม ลองสังเกตดูง่ายๆเลยนะครับเป็น trick เลยนะ ถ้าใครเล่นสั้นนะวันไหนมันทำ high วันไหนมันทำ high run ไปต่อวันไหนมันทำ high แล้วมันเริ่มอุ๊ย อุ๊ยเริ่มแล้วเริ่มไม่ทำ high แล้วเห็นปะ high ต่ำลงแล้ว high ต่ำลงแต่ทีนี้ low รักษาอยู่อ่ะอย่างเงี้ยถือไป high ต่ำลงแต่ low รักษาอ่ะถือไป high ต่ำลงแต่ low รักษาอยู่ถือไป high ต่ำลง low รักษาอยู่ถือไปเนี่ยอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะพอมันได้ที่แล้วมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง cycle ตรงเนี้ย A B C งัดใน cycle รอบนี้ไปต่อครับ ประมาณเนี้ย แต่ถ้าในทางกลับกันเนี่ย ในทางกลับกัน high ก็ต่ำ low ก็ลง high high ก็ต่ำ low ก็ลงแบบเนี้ยเป็นสัญญาณที่ควรจะเฮ้ย กูที่ทุนอยู่ตรงเนี้ยควรขายได้หรือยังเนี่ยกูทุนอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นไปถึงตรงเนี้ยจะรอให้มันต่ำลงมาเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นจังหวะที่ต้องเพ่นได้แล้วนะครับคือมันไม่มีอะไรมันมีแต่ความน่าจะเป็นมันไม่มีอะไร confirm เลยถ้า low มันต่ำลงแสดงว่ามันกำลังอะไร distribution ไง distribution ในสิ่งที่สอนไปใน PowerPoint ในใน พี ดี เอฟ อะครับก็จะกลายเป็นสถานะเลขสองนั่นเอง การ mark up ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นยังไงเนี่ย high ต่ำลงแต่ low ไม่ต่ำเลย รักษา low อย่างเงี้ยถือไปถือไปจนกว่าเขาจะสะสมอีกหนึ่ง cycle แล้วก็ระเบิดไปต่อ อ่าก็จะกลายเป็น mark up ในโซนบนตรงนี้ นะครับเนี่ยวิธีการ นะครับ ไอ พี โอ ก็เหมือนกันพี่ยงเนี่ย ก็เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ การบางคนเขาจะชอบซื้อ เอ ที โอ ที่หุ้น ไอ พี โอ นะฮะ คือบางคนเนี่ยเขาชอบซื้อหุ้น ไอ พี โอ ที่ เอ ที โอ แสดงว่า หนึ่งเลยมันมีความอะไร เสี่ยงมากๆแต่ถ้ามันไปปุ๊บมันไปเลยนะครับซึ่งสำคัญที่ สูตรเนี่ยสูตรของนักเก็งกำไรเนี่ยการซื้อ เอ ที โอ ไอ พี โอ ที่ เอ ที โอ เนี่ยเมื่อหลุด เมื่อหลุดลงมาเนี่ย สองช่องเนี่ย จะต้องออกแล้วนะ สำหรับผมนะ คือเมื่อหลุดลงมาหลุดหลุดจุดเปิดอะหลุด จุดเปิดสองช่องเนี่ย มันจะกลายเป็น negative แล้วยังไงก็ต้องกัดฟันออกอะครับ ซึ่งมันดูแล้วแบบเอาตังไป เอาตังไปทิ้งน้ำอะเอาตังไปโรยทะเลออกไปอะซึ่งมันมันไม่มีอะไรที่มันง่ายแบบนั้นแน่นอนนะครับต้องดูก่อนเลยว่าหนึ่งนะฮะต้อง คือบางคนเนี่ยไปรับตรงนี้เอ้ยรับอยู่แล้วไม่ไหวว่ะหลุดลงมาเนี่ยคือเราไม่สามารถรู้ความลึก ของ เหวรอบนี้ได้เลยนะ เพราะว่าความลึกของเหวเนี่ยมันคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครเอาเท้าเข้าไปเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเหวหรือเป็นหลุมนะครับถ้าเป็นหลุมมันก็จะเด้งขึ้นแต่ถ้ามันเป็นเหวมันก็จะลงต่อ ซึ่งตอนนี้ ยงเนี่ย เจอ เจอปาก ปากหลุมปากเหวแล้วที่ประมาณ สองจุดแปดหก เท่าที่ผมเห็นนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแต่พอเมื่อหุ้น ipo ที่มันเข้ามาตรงนี้ มันเล่นในลักษณะสั้นๆอย่างเงี้ยพอมันเบรกกรอบสะสม time frame ย่อยเนี่ย มันมักจะ positive แต่ถามว่าปิดตลาดเนี่ยมันจะยืนสามบาทได้ไหมเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่มีใครรู้ครับแต่ตอนนี้มัน positive ตรงที่ว่ามันหาปากหลุมที่ สองจุดแปดสี่ เจอแสดงว่าจุด สองจุดแปดสี่ เนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนคิดว่า ไม่มีต่ำไปกว่านี้แล้วทุกคนก็จะเข้ามาซื้อกันซื้อกันและยก low ขึ้นไป break time frame ย่อยเป็น ascending triangle ขึ้นไป จนเบรกขึ้นมาก่อนเที่ยงเนี่ยเห็นไหม ก็จะกลายเป็น positive ในภาคบ่าย เออโดยราคายืน ของมันเนี่ยถ้าหลุดกลับมาต่ำกว่าสามบาทก็จะ negative เหมือนเดิมแล้วก็ลงมา test สองจุดแปดสี่ ถ้าหลุดอีกรอบเนี่ยเหวของจริงนะฮะแบบนี้นี่ลงเหวของจริงแน่นอนเพราะว่าต่ำแล้วนี่มีต่ำอีกแน่นอนแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องใจกันแล้วว่าไอ้สามบาทรอบบ่ายเนี่ยเป็น sentiment วงกลมเชิงจิตวิทยานะครับนะครับคนไทยชอบเลขวงกลมครับ ผมก็เลยคิดว่ารอบบ่ายเนี่ย สามบาท ถ้าไม่หลุดก็จะเป็นจุด จุดกรอบจุดต้นกรอบที่สองเหมือนกัน ภาคบ่ายมันอาจจะเป็นกรอบตรงนี้ก็ได้กรอบแบบนี้ก็ได้ มันจะเป็นกรอบแบบนี้ก็ได้อ่ะสามจุดหนึ่งสองกรอบตรงนี้ไปเรื่อยๆก็ได้แล้วก็ตีไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นปะ ก็จะได้เป็นอ่ะใครได้กรอบนี้ไปอ่ะได้ไปเรียบร้อยอ่ะยกไปกรอบนี้อ่ะได้ไปเรียบร้อยอ่ะยกไปกรอบนี้ได้ไปเรียบร้อยแต่ถามว่า เราจะรู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ ใช่ไหมเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะฮะในในพฤติกรรมเราต้องสังเกตจากกราฟอย่างเดียวใน ipo วันแรกเราไม่มีสิทธิ์รู้อะไรเลยนอกจากพฤติกรรมกราฟถ้าเจ้าของเขาบอกว่า ฉันจะขายล่ะ ยังไงมันก็ร่วงครับ <laughs> ยังไงมันก็ร่วงฉะนั้นเนี่ยการที่เล่นตรงนี้มันเป็นการฉกฉวยโอกาสในระยะสั้น บางคนก็อ่ะฉันเอาตรงนี้เอาไปขายตรงนี้แล้วกันแล้วฉันพอแล้วฉันไม่โลภ ฉันพอแล้วฉันไม่เอาแล้ว ก็ได้เพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเราไม่รู้นะครับว่าเจ้าของเขาคิดอะไรเขาอาจจะเทหมดเลยก็ได้เออเขาอาจจะเทจนกลับเข้าเท่าราคา ipo เลยก็ได้ ใครจะไปรู้อ่ะไม่มีใครรู้ครับแล้วไม่มีใครตอบได้ด้วย บอกแค่นี้นะครับ สามแท่งใหญ่แล้วโปรเอ็นเนี่ย แท่งที่หนึ่ง trailing start ซื้อยังยังสองแล้วนะซื้อยังยังอีกเหรอสามแล้วนะซื้อยังซื้อปุ๊บร่วง <laughs> เออเนี่ยต้องต้องไวนะครับตรงนี้ ก็บางคนก็อย่างที่ผมบอกใช้ในส่วนของการ เบรกกรอบ time frame ย่อยและซื้อเลยเอ้ยไม่ใช่เบรกกรอบสะสมโซนล่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณปณิธานเนี่ยตรงนี้ผมไม่ซื้อตรงนี้ไม่ซื้อตรงนี้ไม่ซื้อแต่ถ้าเบรกปุ๊บตรงนี้อ้าว ต้องเจอกันอย่างเงี้ยก็แล้วก็ run ไปเลย วิธีการดูก็อย่าถอยกลับมาอย่าถอยกลับมา แล้วก็พอใจกำไรเมื่อไหร่ก็ขายแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าโปรเอ็นก็ภาพใหญ่ยังเป็นขาลงนะระวังชนตรงนี้ ชนแรกผ่านไปแล้วระวังชนกรอบ เจ็ดจุดห้า แค่ตรงนี้เอง